กดติดตั้ง กดเปิดนะครับ กดเปิดแบบจำลองบวช เปิดไปเลย ไปเจอกันในคลิปเลยนะครับ โอเคนะตอนนี้ก็อยู่ในเกมแบบจำลองบวชภาคโปรแล้วนะครับ เข้ามารอบแรกก็มันก็ทำตามมันไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับกดตามมันไปเลย โอเคเนาะ ก่อสร้างพระพุทธรูปใหม่นะครับโอเคกดไปเลย ปลด ปึ๊บ โอเค รอให้ผู้อวยพรเขาไหว้พระเสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยกดนะครับ โอเคกดรับตังค์ คลิกกลับไปข้างนอกนะครับ โอเคเนาะ ตามที่มันบอกครับกดตามไปเลยนะครับมันก็จะสอนเราช่วงแรกอะเนาะ กดตาม โอเคนะครับวิธีการโปรนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงวงกลมนะครับมีตัวหนังสือสีเขียวนะครับโอเคเนาะให้เรากดตรงมาตรงนี้เลยนะครับกดปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับการโปรยังไงทำยังไงครับดูพร้อมกันเลยนะครับโอเคให้เรามาตรงนี้ครับกดตรงสีเขียวนะครับให้มันเป็น3สีเขียวนะครับไม่ใช่ขออภัยครับกดตรงสีแดงๆให้เป็นสีเขียวนะครับโอเคตอนนี้มันปิดอยู่นะครับโอเคกดไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค เวลาเรากดเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับข้างล่างสุดนะครับ DONG นะครับกดมาเลย ปึ๊บ เห็นไหมให้เพื่อนๆสังเกตธูปข้างบนเรานะครับตอนนี้ธูปของเราเพิ่มมาแล้วนะครับ ต่อไปวิธีการเพิ่มตังค์นะเพิ่มยังไงนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับเพิ่มเงินนะครับโอเคกดมาตรงเพิ่มเงินนะครับมุมขวาบนสุดนะครับโอเคกดเพิ่มเงินมาเลย บังเอิญพบเงินส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาสครับรายได้ครับตอนนี้เรามีเยอะมากครับให้เรากดได้รับเลยครับหรือดูคลิปวิดีโอนะครับเพื่อรับนะครับโอเคกดไปกันเลย เห็นไหม เงินกับธูปเราเพิ่มขึ้นนะครับโอเคเนาะ ส่วนวิธีการอัปเดตการเล่นอะไรต่างๆก็เพื่อนๆก็มาเล่นกันเองเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็ทำตามมันไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับเพราะเรามีตังค์นะครับเราทำตอนไหนก็ได้เนาะ เบาะรอง ตอนนี้เรายังไม่มีช้างนะครับ เรายังทำไม่ได้ เราต้องไปทำภารกิจก่อนนะครับ เราค่อยสร้างได้นะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เข้าวัดเยอะมากนะ แบบจำลองการบวชนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง MasterBolo ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปสอนโหลดเกมบันทึกท่องนรกครับ คนดูเยอะมากครับ แต่ไม่มีใครกดติดตามผมเลยนะ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมไหว้อะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะไปสอนโหลดกันเลยเนาะ ส่วนวิธีการสอนโหลดยังไงครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆไปกดดาวน์โหลดเองเลยนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย